ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เป็นพระไม่ทราบที่นะครับแต่เป็นพระแท้นะแบบนี้นะครับเป็นอองค์พระฤาษีนะครับสวยงามมากเห็นไหมเพื่อนๆพระแท้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่สมส่วนลึกคมชัดนะครับเห็นไหม อ่าไม่ว่าจะเป็นเม็ดประคำท่านนะครับเห็นไหมขึ้นเป็นเม็ดเลยนะอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆสวยงามมากนะองค์นี้นะครับแต่ผมไม่ทราบที่จริงๆนะเพื่อนๆใครพอ รู้ที่รู้ประวัติการจัดสร้างเนี่ยก็ร่วมคอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าแบบนี้ก็เป็นพระที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับเห็นไหม มียันต์อักขระต่างๆตรงใต้ฐานด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆนะครับแต่สวยงามมากนะองค์นี้ เดี๋ยวเราจะมาส่องดูพวก รายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆพระฤาษีเนี่ยเห็นไหมครับด้านบน ตรงนี้ของท่านเนี่ย จะมีคล้ายๆเป็นรูปพระท่ากระดานเห็นไหมครับ เขาเชื่อกันว่านะครับพระท่ากระดานที่แตกกุต่างๆเนี่ย พระฤาษีท่านเป็นผู้สร้างนะ นี่ครับ เห็นไหมครับด้านบนเนี่ย จะมีคล้ายๆเป็น รูปของพระท่ากระดานนะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเป็นไง อ่าชัดเจนนะครับอ่าสวยงามมากนะองค์นี้ดูเนื้อหามวลสารนะครับเห็นไหม อ่า ก็ไม่ทราบที่นะครับเห็นไหม อ่าคือพระแท้เนี่ยต้องลึกคมชัดแบบนี้นะครับแล้วมีความสมส่วนนะเห็นไหม เพื่อนๆดูนะเม็ดประคำท่านนะครับ อ่าขึ้นเป็นเม็ดเลยนะครับเห็นไหม โอ้โหเพื่อนชัดเจนนะดูผิวดิ อ่าสวยงามสวยมากแห้งๆแล้วนะครับแห้งๆอ่าแบบนี้นะครับ ใครรู้ที่ก็บอกผมหน่อยนะอ่า ร่วมกันศึกษานะครับอันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะครับแต่สวยดีนะสินสวยนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ คือซ่องรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากเลยวันนี้นะ อ่า เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับอ่าฟาร์มเก่าก็มีเห็นไหมครับมีการขึ้นของสนิมเขียวแล้วนะครับเห็นไหมตรงบริเวณด้านหลังท่านนะครับตรงเนี้ย ขออนุญาตใช้ปากกานะครับเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆ จะพบรอยสนิมเขียวนะอ่าตรงนี้นะครับสนิมเขียวแบบนี้อ่า แสดงถึงว่าอ่าพระเนี่ยมีอายุมีความเก่านะครับเห็นไหม อ่าประมาณเกินสิบปีแน่ๆเพื่อนๆอ่าสไตล์นี้นะครับ อ่าสวยมากนะองค์นี้ เพื่อนๆดู ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเพื่อท่านใดทราบนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าที่ใดจะสร้างนะครับ สำหรับพระฤาษีแบบนี้นะครับสวยงามจริงๆเพื่อนๆเนี่ยรายละเอียดเนี่ยเขาลึกคมชัดนะครับ เห็นไหมเพื่อน อ่าความแห้งของผิวพระนะครับ อ่า ดูโอเคเลยนะ แห้งมากอะแห้งแก๊กเลยเพื่อน อ่าแล้วก็อ่าด้านบนเนี่ยมีพระท่ากระดาน อยู่นะครับอย่างที่บอกไปนะแบบนี้นะ อือหือแห้ง แก๊กเลยครับ แบบนี้ถือว่าดูง่ายนะดูง่ายอันนี้ แท้สบายตานะครับแบบนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ใต้ถาดบ้าง ใครรู้ที่ก็คอมเมนต์ทีเพื่อน อ่าชัดเจนนะครับแบบนี้นะ อายุความเก่าเนี่ยโอ้โหชัดเจนจริงๆนะครับสวยงามมาก อ่า โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับองค์นี้สวยงามมากจริงๆนะครับอ่าเนี่ยสิ่งการ การแกะบล็อกของช่างนะครับอาการ วางรายละเอียด ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเม็ดประคำนะครับการแก้อักขระเลขยันต์ใต้ฐานนี้ ดูมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์มากนะครับแบบนี้นะ โอเคเพื่อนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็มาชวนดูพระแท้กันนะครับแต่ผมไม่ทราบที่นะใครรู้ที่ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับ